ตามกันต่อกับกรณีคุณครูผู้หญิงที่ต้องอยู่เวรวันหยุดที่จังหวัดเชียงรายแล้วโดนคนตัดต้นไม้พยายามจะข่มขืนทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสล่าสุดทางสหพันธ์ครูออกมาเรียกร้องขอให้ยกเลิกการบังคับให้ครูต้องเข้าเวรวันหยุดแบบนี้ครับ ด็อกเตอร์อนวัชอุ่นกองประธานสหพันธ์ครูเชียงรายขอให้ยกเลิกการให้ครูอยู่เวรรักษาความปลอดภัยเพราะไม่ใช่หน้าที่หลักและขอให้บรรจุครูที่เป็นพนักงานราชการและครูอัตราจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่เกินสิบปีโดยวิธีการประเมินผลไม่ต้องสอบแข่งขันและให้จัดสรรตำแหน่งนักการภารโรงครูธุรการเพื่อความก้าวหน้าและมั่นคงในชีวิตของครู ประธานสหพันธ์ครูเชียงรายย้ำว่าเหตุการณ์ที่คุณครูถูกทำร้ายนี่ถือไม่ใช่ครั้งแรกนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องให้ครูอยู่เวรวันเสาร์วันอาทิตย์ทั้งๆที่เป็นวันหยุดไม่มีใครมาติดต่อและตลอดห้าวันครูก็สอนและเตรียมการสอนทุกวันอยู่แล้ว ขณะที่การแจ้งข้อหานายนิรันดร์ผู้ก่อเหตุพลตำรวจตรีมานพเสนากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายบอกว่าพนักงานสอบสวนตั้งข้อหาสามข้อหาครับคือหนึ่งทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสข้อหาที่สองเสพสารเสพติดและข้อหาที่สามทำอนาจารแต่ผู้ต้องหาสารภาพเพียงทำร้ายร่างกายนะครับ ขณะที่การสืบสวนสอบสวนพบว่าก่อนก่อเหตุผู้ต้องหาได้เสพยาบ้ามาอย่างน้อยสิบเม็ดเข้าไปก่อเหตุพยายามที่จะข่มขืนครูจากนั้นได้เกิดการต่อสู้กันดังกล่าวครับ